You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ Arsenal U21 เล่าเรื่องนะครับผม เย่เย่เย่นะครับก็ในตอนนี้ EP นี้นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ รู้ไว้ก็ได้นะครับหรือจะไม่รู้ก็ได้เช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องสาระสำคัญอะไรมากเนาะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่าสนใจดีแล้วก็พอได้ไปหาข้อมูลเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็มีอยู่บางเคสเหมือนกันที่ผมก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันก็เลยคิดว่าอาจจะมีแฟนอาร์เซนอลหลายคนแน่นอนที่เป็นเหมือนผมก็คืออาจจะยังไม่ทราบข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะนั่นก็คือนี่เลยนะครับ10นักเตะชื่อดังนะที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าเขาคือแฟนอาร์เซนอลนะครับผมโดย10นักเตะที่ผมเลือกมาในวันนี้นะฮะ ที่บอกว่าเป็นแฟนอาร์เซนอลเนี่ยนะครับมันออกมาจากปากพวกเขาเองนะพวกเขาเนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์ไว้ที่รายการต่างๆนะครับผมพูดจากปากด้วยตัวเองเลยนะครับผมว่าเป็นแฟนอาร์เซนอลนะแต่ว่าจะเป็นด้วยแบบในแง่มุมไหนเคยชื่นชอบหรือว่าชื่นชอบมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ลองติดตามกันได้ในคลิปนะครับผมนะแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ BK8 นี่นะครับผม BK8 นะครับผมเว็บไซต์ออนไลน์อันดับหนึ่งในเอเชียนะครับผมก็ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเดิมพันนะก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ @bk8new นะครับผม @bk8new นะครับผมหรือจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ โอเคก็คือต้องบอกก่อนว่า topic ในวันนี้นะครับพอดีไปเจอมาใน goal.com นะเขาได้มีการทำสกู๊ปทำคอนเทนต์ตรงนี้ไว้ก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอได้ไปอ่านเนี่ยนะฮะว่าเป็น10นักเตะ ชื่อดังที่อาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นแฟนอาร์เซนอลเนี่ยพอผมเข้าไปดูปุ๊บผมก็คิดว่าผมก็รู้เยอะนะว่าแบบเฮ้ยมีคนนั้นคนนี้ที่เป็นแฟนอาร์เซนอลบ้างใช่ไหมแต่พอมาดูจริงเนี่ยเฮ้ยมันก็มีหลายคนเหมือนกันว่าที่แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะ ออกมายอมรับแบบนี้เหมือนกันว่าเขาเป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับผมแต่ก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะว่ามันเป็นเพียงแค่บทสัมภาษณ์ของพวกเขาเหล่านั้นเหมือนกันนะครับผมเขาไม่ได้เป็นการยืนยันว่าเป็นแฟนอาร์เซนอลแบบเดนตายพันธุ์แท้อะไรขนาดนั้นนะก็เดี๋ยวลองฟังกันได้ในคลิปก็แล้วกันนะครับผม โอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยละกันนะครับผมกับคนนี้นี่เลยนะครับผมกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะตอนนี้เลยนะฮะนั่นก็คือแทมมี่อับราฮัมนะครับผมแทมมี่อับราฮัมนะครับคืออับราฮัมเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นเคสที่หลายคนอาจจะพอทราบกันมาบ้างแล้วนะครับผมเพราะว่า ลองย้อนไปนะครับในตอนก่อนที่เขาจะย้ายไปโรม่านะครับตอนนั้นที่เขายังอยู่กับเชลซีใช่ไหมแล้วก็มีข่าวว่าแบบเขาจะต้องถูกขายออกไปจากทีมเพราะว่าเชลซีเพิ่งไปซื้อลูกากูมาอะไรแบบเนี้ยนะครับก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเราเนี่ยสนใจในตัวอับราฮัมมากๆว่าอยากจะได้อับราฮัมมากชื่นชอบมากอาร์เตต้าชื่นชอบ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเองเนี่ยนะฮะผมโอ้โหต้องบอกว่าคือ ไอ้ที่บอกว่ามันสนใจเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ข่าวสิแต่มันคือเป็นเรื่องจริงเพราะว่าทั้งสื่อต่างๆที่มันน่าเชื่อถือที่ไม่น่าเชื่อถือ tier สูง tier น้อย tier ไหนก็ตามแต่เนี่ยต่างรายงานเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าอาร์เซนอลสนใจอับราฮัมจริงๆและนักเตะก็สนใจที่จะย้ายจากเชลซีมาอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าทุกอย่างดูแล้วอาจจะไม่ได้มีอะไรยากมากมายแล้วใช่ไหมแต่ติดอยู่ปัญหาเดียวนะฮะติดอยู่ปัญหาเดียวเลยที่ทำให้ดีลนี้มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือในตัวของเชลซีนะครับเพราะว่าเชลซีเขาไม่ต้องการที่จะขายนักเตะให้ทีมคู่แข่งยิ่งเป็นคู่แข่งร่วมลีกร่วมเมืองกันแบบนี้ด้วยเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ย โอ้มันก็แอบเสียดายเหมือนกันเพราะว่าโอเคแหละจริงอยู่ว่าเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะมีดีลร่วมกันบ่อยมากๆแต่ว่าอับราฮัมเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเด็กแล้วก็มีอนาคตแล้วก็มี potential สูงเหมือนกันซึ่งเชลซีเองเนี่ยเขาก็มีถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนเขาจะมี option ซื้อกลับเหมือนกันนะตอนที่เขาขายให้โรม่าอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าเชลซีก็ยังมองว่าอับราฮัมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอนาคตได้อยู่เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับทีมตอนนี้ก็เลยยอมปล่อยออกไปก่อนแต่ว่าไม่อยากปล่อยให้อาร์เซนอลนะจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็ได้ย้ายไปโรม่าจนได้นะครับผมแต่ว่าที่มันน่าสนใจเนี่ยที่บอกว่าแทมมี่เนี่ยเป็นแฟนอาร์เซนอลก็เพราะว่าตอนที่เขาย้ายไปโรม่านะครับตอนที่ย้ายไปโรม่าแล้วนะครับแป๊บเดียวก็ได้มีการไปสัมภาษณ์กับสื่อที่ชื่อว่ายูโรสปอร์ตนะฮะ ตอนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยแทมมี่เขาก็โอ้พูดถึงหลากหลายประเด็นเลยนะเขาก็พูดไปชัดเจนเลยนะครับเขาบอกว่า ผมเนี่ยจะพูดตามตรงนะจะบอกตามตรงแบบไม่โกหกเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นแฟนบอลอาร์เซนอล มันเกิดจากตอนเด็กๆตอนที่ผมอยู่ที่บ้านกับครอบครัวนั่นแหละเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยทุกคนเนี่ยเชียร์อาร์เซนอลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องรวมไปถึงพี่ๆน้องๆเขาเนี่ยต่างเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลกันหมดเลยซึ่งนั่นก็จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยเชียร์อาร์เซนอลมันเป็นเรื่องของครอบครัวนะมันเป็นเรื่องของครอบครัวแต่เขาก็ย้ำอีกนะเขาบอกว่า ก็อย่างที่ย้ำไปเมื่อกี้ว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวจริงๆดังนั้นมันจึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมที่เชลซี ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมที่เชลซีนะครับเขาบอกอีกว่าไอดอลของผมเนี่ยในสมัยเด็กคนที่ผมเอาเป็น inspiration เอาเป็นบุคคลตัวอย่างที่แบบชื่นชอบมากๆก็คือเธียรี่อองลีนะฮะเขาบอกว่าอองลีเนี่ยโหสุดยอดมากนะครับผมชอบการเคลื่อนไหวของเขาผมชอบการจบสกอร์ของเขาผมชอบการเลี้ยงบอลของเขาและผมชอบวิธีการเล่นของเขาและทีมอองลีคือ key man ในใจผมเสมอนี่นะฮะนี่คือสิ่งที่อับราฮัมพูดกับยูโรสปอร์ตซึ่งก็เป็นการยอมรับตรงๆเลยว่าเขาจะเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับผมนี่ก็คือคนแรกอับราฮัมนะซึ่งผมคิดว่าอับราฮัมเนี่ยก็ เป็นนักเตะที่เก่งนะนักเตะที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ตอนที่เขามีข่าวกับเราเนี่ยผมก็อยากได้เขามากๆเหมือนกันแต่ก็โอเคอย่างที่เราทราบกันดีว่าสุดท้ายก็ย้ายไปโรม่าแล้วก็ไปโดดเด่นแจ้งเกิดที่โรม่าได้ด้วยนะครับผมกับแทมมี่อับราฮัมนะครับผม คนแรกผ่านไปนะครับอาจจะยังดูแบบเฮ้ยก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมเพราะว่ามันก็เคยมีข่าวร่วมกันมาแล้วใช่ไหมครับผมแต่ทีนี้คนที่2ดีกว่านะครับคนที่2ดีกว่านะครับคนนี้เลย <laughs> นี่พญาวานอนแกเรตเบลทุกคนคือตอนแรกที่ผมเห็นGoal.com เขาทำเนี่ยแล้วเอาภาพเบลมาผมก็ เบลเหรอ เบลเหรอเกเรตเบลเนี่ยนะตำนานสเปอร์หนึ่งในตำนานสเปอร์เลยก็ว่าได้เนี่ยนะเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลเหรอคืออย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยมันเป็นคู่อริตลอดกาลกันมากอะแล้วดังนั้นการที่อยู่ๆสเปอร์เนี่ยจะมีนักเตะคนหนึ่งที่ต้องเรียกว่าถือว่าเป็นไอคอนของทีมอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เนี่ยออกมายอมรับว่าเป็นแฟนบอลทีมคู่ปรับเนี่ยโหมันก็อาจจะทำให้เป็นเรื่องที่แบบ ทำร้ายจิตใจแฟนบอลเดนตายเหมือนกันนะแบบเฮ้ยโอ้โหแบบนิดนึงหรือเปล่าหรืออาจจะแบบผมคิดว่ามันก็น่าจะสร้างความหงุดหงิดใจเนี่ยได้ไม่มากก็น้อยอ่ะนั่นก็คือสิ่งที่แกเรตเบลทำนะครับผมซึ่งก็คือจะเล่าให้ฟังว่าเบลเนี่ยนะฮะตอนที่เขาได้อยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้ไปสัมภาษณ์ไปอะไรเงี้ยหลายรายการมากๆนะฮะจนกระทั่งมันมีอยู่ รายการหนึ่งนะครับผมที่มาก้านะฮะเขาก็ได้ไปให้สัมภาษณ์แล้วเขาก็พูดถึงอาร์เซนอลเอาไว้ว่านะครับผมเขาบอกว่าเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่าผมเนี่ยเคยเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลนะผมชอบอาร์เซนอลมากๆในตอนที่ยังเด็กนะตอนนั้นเนี่ยโหพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วแม้การที่ผมเนี่ยต้องย้ายไปสเปอร์เนี่ยมันทำให้ผมต้องชอบพวกเขาน้อยลงไปบ้าง คือเด็กๆเนี่ยชอบนอนมากแต่พอย้ายไปสเปอร์เนี่ยทำให้ความชอบมันลดน้อยลงนะฮะแต่เขาก็บอกว่าแต่ว่านั่นเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหานะที่ทำให้ผมเรียกว่าไงจะมันไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้ความชอบในตัวผมเนี่ยมันน้อยลงไปนะผมก็ยังคงดูอาร์เซนอลอยู่บ้างเป็นบางครั้งแล้วก็นักเตะที่เป็นไอดอลของผมผมชอบอองลีแล้วก็วิเอร่านะครับเขาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเป็นนักเตะที่ควรจะเรียกได้ว่าเป็นนักเตะต้นแบบที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะเบลก็ชื่นชมอาร์เซนอลไว้ประมาณนี้แล้วก็ชื่นชมอองลีกับวิเอร่าไว้ด้วยนะฮะก็คือมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องว่าแบบเฮ้ยเป็นแฟนอาร์เซนอลแบบเดนตายพันธุ์แท้อะไรขนาดนั้นแต่ก็มันก็แอบเจ็บๆคันๆนิดๆนะที่นักเตะระดับไอคอนสโมสรอย่างสเปอร์เนี่ยออกมายอมรับว่าเอ้ยก็เคยเชียร์อาร์เซนอลเหมือนกันนะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละคือสำหรับแฟนบอลอย่างเราๆเนี่ยที่อยู่ในไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้อินมากเนี่ยก็คงจะไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นนักเตะที่ เป็นคนที่อยู่ลอนดอนแท้ๆเป็นแฟนบอลสเปอร์เดนตายเป็นฮูลิแกนอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะ สร้างความหงุดหงิดใจได้ไม่มากก็น้อยเหมือนกันนะครับผมกับแกเรตเบลนะครับผมนะคนที่2ผ่านไปนะครับ คนที่3คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆนะฮะนั่นก็คือดาวิดอาราบ้านะครับผมดาวิดอาราบ้าทุกคนคืออาราบ้าเนี่ยทุกคนต้อง ผมว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วแล้วก็ เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการยอมรับในวงกว้างเยอะมากว่าเป็นคนที่เก่งจริงอ่ะเก่งจริงมีความสามารถจริงๆนะเป็นนักเตะเรียกว่าเป็นผู้เล่นชั้นแนวหน้าของวงการเลยก็ว่าได้ในตำแหน่งของเขานะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า คือผมคิดว่านะไม่ตอนที่เขายังอยู่กับบาเยิร์นตอนนั้นที่มันเทพมากๆอยู่มาหลายปีเนี่ย ถ้าอยู่ๆจะไปบอกให้แฟนอาร์เซนอลคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งอาราบาจะมีข่าวอาร์เซนอลแล้วก็มีโอกาสจะย้ายมาด้วยเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่แบบตลกมากๆแน่นอนแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับมันเกิดขึ้นจริงๆเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่เขา มีข่าวจะย้ายออกจากบาเยิร์นเนี่ยมันก็มีข่าวเนืองๆเหมือนกันนะว่าเฮ้ยอาร์เซนอลเองเนี่ยก็สนใจอาราบาอยู่แล้วก็อาราบาเองก็เคย ชื่นชมอาร์เซนอลไว้เหมือนกันนะครับผมซึ่งตอนนี้มัน มันเป็นเหตุการณ์ที่ก็คือตอนที่ UCL นะครับอาร์เซนอลเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้ววันนั้นอาราบาเป็นตัวแทนออกมาสัมภาษณ์ press conference นะฮะแล้วเขาก็ได้เป็นคนเป็นคนที่ออกมายอมรับตรงๆเลยว่าเขาเนี่ยนะฮะอันนี้คือเขาพูดไปนะเขาบอกว่าใช่ผมเนี่ยเป็นแฟนอาร์เซนอลนะผมเป็นแฟนอาร์เซนอลแล้วเมื่อคุณเป็นแฟนอาร์เซนอลครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะติดตามพวกเขาตลอดไปแน่นอนไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่อาราบาได้พูดแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ keyword หนึ่งของบทสัมภาษณ์ยาวๆในวันนั้นนะเพราะว่าเขาก็เป็นตัวแทนของสโมสรบาเยิร์นมาเจอกับอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับผมซึ่งผมก็คิดว่านั่นแหละ คือมันก็ ถือว่าโอเคแหละว่าทำให้อนาคตของอาราบากับอาร์เซนอลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาอยู่ด้วยกันหรอกแต่ว่าการที่มีนักเตะแบบเนี้ยออกมายอมรับว่าเป็นแฟนอาร์เซนอลเหมือนกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็แบบมันก็น่าภูมิใจดีเหมือนกันนะกับดาวิดอาราบานะครับผมเผื่อใครยังไม่ทราบนะก็คนที่3นะครับผมดาวิดอาราบานะครับคนที่4คนนี้ดีกว่าคนนี้ก็อีกหนึ่งเคสที่ชัดเจนนะครับชัดเจนมากๆตั้งแต่โอ้โหที่เขาย้ายไปสเปอร์แล้วนะฮะนั่นก็คือแมตต์โดเฮอร์ตี้นะครับผมแมตต์โดเฮอร์ตี้เนี่ยก็ตอนที่ ผมก็เกริ่นเอาไว้นะบอกว่าผมว่ามันมีความคล้ายกับแกเรตเบลเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่หนักเท่าเบลเพราะเบลเหมือนกับว่าเป็นไอคอนของสโมสรใช่ไหมแต่ว่าอาราบาเนี่ยก็เป็นเพียงแค่แบบนักเตะอีกคนนึงนะที่เข้ามาในสโมสรนะครับผมซึ่ง ที่มันเป็นเรื่องน่าตลกก็คือตอนที่เขาอยู่วูฟเนี่ยนะฮะแล้วก็ย้ายมาสเปอร์แรกๆเนี่ย <laughs> มันมีการไปขุดทวิตเตอร์ของเขาเองโดยบรรดาแฟนบอลนะครับผมโดยก็มีการไปเจอกันว่าเมื่อตอนปี 2013 นะครับ 2013 ตอนนั้นนะฮะเขาเคย retweet เอาไว้ว่า I love Arsenal forever and ever and ever คือผมรักอาร์เซนอลมากตลอดไปตลอดไปและตลอดไป <laughs> คือเขาโพสต์ไว้แบบนี้บอกว่ารักมากจริงๆจนกระทั่งตอนที่เขาย้ายมาสเปอร์เนี่ยสเปอร์ก็คงทราบตรงนี้ดีเขาก็เลยได้มีการแบบทำกิมมิคเล็กๆในการเปิดตัวก็คือให้แมตต์เดอร์ตี้เนี่ย เปิดตัวโดยการออกมาลบเป็นคลิปเลยนะมีเป็นคลิปเลยนะครับถ้าใครจำได้นะออกมีเป็นคลิปคือนั่งเปิดตัวแล้วก็ลบ Twitter นั้นที่ตัวเองเคยโพสต์ไว้นะครับผมว่ารักอาร์เซนอลมากๆแล้วก็จะรักตลอดไปอะไรแบบนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องขำๆเป็นเรื่องขำๆนะครับผมกับที่เกิดขึ้นกับนักเตะคนหนึ่งนะฮะซึ่งแมตต์โดเฮอร์ตี้เนี่ยเองเขาก็ อย่างที่เห็นกันแหละว่ามันชัดเจนว่าเขาก็เป็นแฟนบอลอาร์เซนอลนั่นแหละนะฮะแต่ว่าก็อย่างว่าแหละด้วยวิถีฟุตบอลนะเนาะทำให้เขาต้องย้ายไปสเปอร์ก็เลยอาจจะต้องแบบยอมลบทวิตเตอร์ซะหน่อยนะเพราะมันจะน่าเกลียดไปนิดนึงนะครับก็เรียกว่า เป็นเหตุการณ์น่ารักน่ารักอมยิ้มเหมือนกันนะครับผมกับแมตต์เดอร์เฮอร์ตี้นะครับผมคนที่4นะ แล้วก็คนที่5ดีกว่านะครับคนที่4เมื่อกี้เดอร์เฮอร์ตี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาเคยโพสต์แบบนั้นเพราะมันเป็นข่าวใหญ่แต่อีกคนหนึ่งก็คือคนนี้ทุกคน นี่ เอเดนอาซา ผมว่าอาซาเนี่ยแม่งถูกจัดอยู่ในกลุ่มแบบ legend ของเชลซีได้เหมือนกันนะ ของเชลซีได้เหมือนกันนะครับของเชลซีได้เหมือนกันเลยนะฮะแต่ก็มีความคล้ายกับเบลเหมือนกันก็ตรงที่ว่าแบบเขาเป็นอดีตนักเตะ ของทีมคู่ปรับอาร์เซนอลแล้วก็ย้ายไปเรอัลมาดริดแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์ยอมรับว่าตัวเองเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับก็คืออย่างอาซาเนี่ยก็คือเกิดเหตุก็ตอนที่เขาย้ายไปเรอัลมาดริดใช่ไหมแล้วเขาก็ได้ไปให้สัมภาษณ์หนึ่งนะครับผมโดยเขาก็พูดยาวเลยนะเขาบอกว่า ตอนที่ผมยังเด็กเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมยังเด็กเนี่ยผมดูทีมที่ผมชอบและผมเชียร์และดูบ่อยที่สุดก็คือทีมชาติฝรั่งเศส ทีมชาติฝรั่งเศสนะสำหรับผมนะผมชอบที่จะเห็นซีดานเล่นชอบที่จะเห็นอองลีเล่นนะมันเป็นเรื่องยากมากๆนะที่ผมจะยอมรับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับเชลซีแต่ผมต้องพูดจริงๆว่าผมเนี่ยชอบอาร์เซนอลผมชอบอาร์เซนอลมากจริงๆในตอนนั้นก็คือตอนที่ยังเด็กอยู่นะเพราะว่า พวกเขาเนี่ยก็คืออาร์เซนอลนะครับผมเขามีนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากมายไม่ว่าจะเป็นอองลีปีแรสซิลแวงวิลตอร์และวีเอร่าผมติดตามพวกเขามาจากทีมชาติฝรั่งเศสน่ะ ก็คือพูดประมาณว่า กูเนี่ยเป็นแฟนบอลทีมชาติฝรั่งเศสเริ่มดูบอลจากทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็ชอบนักเตะทีมชาติหลายคนซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลแม่งเสือกมีนักเตะฝรั่งเศสหลายคนก็เลยทำให้เขาเนี่ยตามมาดูตามนักเตะเหล่านั้นเนี่ยมาดูสโมสรก็เลยแอบเอาใจช่วยเอาใจเชียร์อาร์เซนอลเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่แบบน่ารักน่ารักนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบพูดแตกหักกับเชลซีอะไรขนาดนั้นเพราะเขาก็พูดเองว่าแบบมันก็ยากนะที่ผมจะยอมรับแต่ก็นั่นแหละผมก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่าผมก็เคยชอบพวกเขามากเหมือนกันนะครับผมกับเอเดนอาซานะพออันนี้ก็ผมก็เพิ่งรู้นะว่าแบบเขาก็เคยสัมภาษณ์แบบนี้เหมือนกันก็รู้สึกว่าแบบก็ดีนะครับน่ารักดีนะครับผมกับเอเดนอาซานะต่อไปคนที่6นะครับ <laughs> นี่คนนี้ดีกว่านะครับป๊อกบูมนะครับพอลป็อกบานะครับป๊อกบาก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าเขาก็เคยสัมภาษณ์ชื่นชมแล้วก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าทำนองที่ว่าแบบเขาก็เคยเชียร์อาร์เซนอลเหมือนกันนะครับโดยเขาก็บอกเอาไว้ตรงๆเลยนะครับเขาบอกว่า ผมเนี่ยนะผมพูดตามตรงนะว่าในช่วงแรกๆที่ผมเริ่มดูบอลเนี่ยทีมที่ผมเชียร์ก็คืออาร์เซนอล <laughs> แน่นอนว่ามันเป็นเพราะตัวนักเตะนะครับเพราะว่าเขามีนักเตะฝรั่งเศสหลายคนไม่ว่าจะเป็นอย่างอองลีวิเอล่าปีแรสวิลตอร์อะไรแบบเมื่อกี้อย่างที่บอกมานะเขามีนักเตะฝรั่งเศสเก่งๆหลายคนและผมเป็นคนฝรั่งเศสคุณก็รู้นี่ใช่ไหมว่าตอนเนี่ยมีนักเตะฝรั่งเศสเก่งหลายคนคุณก็รู้ผมก็รู้แล้วผมก็เลยเชียร์พวกเขาจากนักเตะ ผมสามารถพูดได้เลยว่าผมชื่นชอบเธียร์รี่อองลีมากๆอองลีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มีลักษณะโดดเด่นชัดเจนและผมก็ชื่นชอบเขามากๆและเพราะเขาทำให้ผมเชียร์อาร์เซนอลแต่ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหลังจากที่พี่ชายผมก็ออกมายอมรับเหมือนกันว่าเขาก็ชอบอาร์เซนอลเหมือนกันผมก็รู้สึกว่า แบบเฮ้ยผมไม่อยากเหมือนเขาอะดังนั้นผมเลยหนีไปเชียร์แมนยูดีกว่า <laughs> นะครับผมก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่พอป็อกบาจัดๆเลยมันมีความจิกกัดมีความกวนโอ้ยประมาณนึงแต่ก็อย่างว่าแหละก็มันก็คือ character ของเขาของพอป็อกบานะฮะแต่ก็ก็ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่ๆนะที่เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าป็อกบาก็เคยพูดแบบนี้ไว้เหมือนกันนะครับผมกับพอลป็อกบานะครับผมป็อกบูมนะนักเตะตำนานแมนยูนะครับผม คนที่ 7 นะครับผมก็คือคนนี้เลยนะฮะนี่อันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับผมรูดิเกอร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่แบบโอ้โหอยู่กับเชลซีมานานนะอยู่กับเชลซีถึง 5 ปีนะแล้วก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนเชลซีรักนะรักแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมในชุดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าก็คล้ายๆกับอาซากับเบลอีกแล้วก็คือเขาย้ายไปมาดริดพอย้ายไปมาดริดปุ๊บก็ออกมาสัมภาษณ์มากมายแล้วก็มี1 paragraph สั้นๆเหมือนกันที่ออกมาพูดถึงอาร์เซนอลโดยเขาก็ยอมรับว่าผมเนี่ยชอบอาร์เซนอลนะผมตามเชียร์พวกเขาอยู่เหมือนกันนะผมตามเชียร์อยู่ห่างๆเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ผมสมัยเริ่มเชียร์เนี่ยผมเชียร์นักเตะ เป็นตัวบุคคลมาก่อนเหมือนกันอย่างนักเตะที่ผมชอบมากๆก็คือทิเรี่อองรีแล้วก็เดนิสเบิร์กแคมป์ซึ่งผมรู้สึกว่า2คนนั้นเป็น2คนนั้นน่ะเป็น2คนที่มีคลาสมากๆแล้วก็มีเอกลักษณ์ที่มันโดดเด่นมากๆเลยทำให้ผมเนี่ยเริ่มเชียร์อาร์เซนอลเพราะพวกเขาเนี่ยแหละนะฮะก็คล้ายๆกับทุกคนก็คือเริ่มเชียร์จากตัวนักเตะบุคคลก่อนเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นยอดกองหลังนะเป็นกองหลังที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะฮะกับอันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ นะครับ แล้วคนที่8นะครับก็คือคนนี้เลยนะครับวินฟรีดซาฮาซาฮานี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานอาร์เซนอลนะเป็นตำนานที่ไม่เคยย้ายมาอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าแม่งมักจะมีข่าวกับเราบ่อยๆมากๆไม่ว่าจะเป็นยุคเซเวนเกอร์ตอนปลายใช่ไหมยุคอูไนเอเมรี่จนกระทั่งก็ไม่ได้กันแล้วก็ไปเอาเปเป้มาอะไรก็ไม่รู้มากมายหลายหลากนะครับผมซึ่ง ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่เขากำลังจะย้ายไปอาร์เซนอลเนี่ยก่อนที่อาร์เซนอลจะไปเอาเปเป้เนี่ยมันมีความใกล้เคียงมากนะมีความใกล้เคียงที่จะเกิดขึ้นมากๆแล้วนะฮะซึ่งซาฮาเองเขาก็รู้แล้วเขาก็ ตั้งใจเลยตั้งใจคิดว่าเขาจะได้ย้ายมาอาร์เซนอลแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วเรื่องมันก็ไม่เกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนทราบกันดีใช่ไหมทีมก็ไปเอาเปเป้แทนเพราะว่าลีด ริวใช่ไหมริวยอมให้ผ่อนได้แต่ว่าพาเลตผ่อนไม่ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ซาฮาอาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งซาฮาเนี่ยหลังจากที่ดีลนี้มันล่มลงเขาก็ได้โอ้เสียใจเสีย self fail มากๆ fail มากๆแล้วก็เลยมีการช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปออกรายการของริโอเฟอร์ดินานด์พอดีนะครับผมแล้วก็ได้พูดคุยกันหลากหลายประเด็นเลยนะฮะแล้วก็ได้มีการพูด ออกมาพูดคุยถึงประเด็นที่เขากำลังจะย้ายไปอาร์เซนอลด้วยนะฮะเขาบอกว่านะครับการที่พวกเขานะครับก็คือแฟนบอลอาร์เซนอลนะการที่พวกเขาเนี่ยออกมา support คุณเนี่ยโหมันยอดเยี่ยมมากมันยอดเยี่ยมมากๆมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีใจแล้วก็ใจฟูมากๆนะครับใจฟูมากๆมันทำให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ย มันทำให้คุณรู้ว่าพวกเขาก็คือแฟนบอลเนี่ยต้องการคุณจริงๆมันมหัศจรรย์มากมัน so amazing มากๆแต่สุดท้ายแล้วมันก็นั่นแหละ สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นดังนั้นคุณเองก็ต้องเดินหน้าต่อไปคุณเองก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับผมครอบครัวผมเนี่ยเขาถามผมเขาบอกผมว่าว้าวซาฮานั่นคืออาร์เซนอลเลยนะนั่นคือทีมที่คุณเชียร์นั่นคือทีมที่เราเชียร์นั่นคือความฝันของคุณ ซึ่งผมก็ยอมรับว่าใช่มันเป็นความฝันของผมแต่แล้วยังไงล่ะสุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นเราก็แค่ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับมันก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่อาจจะดูแบบเซ็งๆนิดนึงนะแต่ก็มันก็เป็นการทำให้เรารู้แหละว่าเขาก็เป็นแฟนอาร์เซนอลจริงๆนะครับเป็นแฟนอาร์เซนอลโดยทั้งแบบทั้งเขาเองแล้วก็ทั้งที่บ้านเขาด้วยก็ชื่นชมอาร์เซนอลกันนะครับผมแล้วก็เกือบจะได้ย้ายมาเป็นนักเตะอาร์เซนอลจริงๆแล้วนะแต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าเสียดายมากๆเหมือนกันนะครับกับวิลฟริดซาฮานะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะซาฮาเนาะ นะครับ คนต่อไปคนที่9นะฮะโอเล่วัตกินนะครับวัตกินนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไอตัวแสบนะไอตัวแสบทีมใหญ่นะฉายาเขาตัวแสบทีมใหญ่นะครับเพราะแม่ง ไม่รู้เป็นอะไรชอบยิงเหลือเกินทีมใหญ่ๆนะฮะซึ่งอันเนี้ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมายอมรับว่าเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับผมโดยบทสัมภาษณ์เนี้ยต้องย้อนไปไกลหน่อยนะตั้งแต่สมัยที่ก่อนเขาย้ายมาวิลล่าอีกนะตอนนั้นอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะที่อยู่ที่เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับตอนนั้นเบรนท์ฟอร์ดกำลังฟอร์มขึ้นหม้อมากกำลังฟอร์มดีมากแล้วก็กำลังมีลุ้นในการเลื่อนชั้นมาด้วยนะครับซึ่งวัตกินเองก็เป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมนะตอนนั้นนะครับแล้วเขาก็ได้มีการสัมภาษณ์ไปมากมายนะครับผมเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าแบบฟอร์มทำไมฟอร์มถึงดีความฝันของคุณคืออะไรนะครับผมแล้วเขาก็ใน part ความฝันเนี่ยเขาก็ได้พูดเอาไว้ด้วยเขาบอกว่า ความฝัน a big dream big dream ของผมเนี่ยนะครับความฝัน สูงสุดของผมเลยเนี่ยก็คือการที่ผมจะต้องการลงเล่นให้กับอาร์เซนอลและทีมชาติอังกฤษ สั้นๆแค่นี้แต่ว่ามันชัดเจนเลยว่าแบบความฝันของมึงก็คือลงเล่นให้กับอาร์เซนอลน่ะก็แปลว่ามึงก็คงเป็นแฟนอาร์เซนอลแหละมึงคงไม่ใช่แฟนสเปอร์ที่อยากลงเล่นให้กับอาร์เซนอลหรอกจริงไหม <laughs> นะครับผมกับโอเล่วัตกินนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนั้นที่แบบก็เก่งดีนะแล้วผมเองเนี่ยทั้งผมเองทั้งอาจารย์บอสเองเนี่ยก็เคยเชียร์กันมากๆนะอยากให้เขาย้ายมาอาร์เซนอลเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเขาย้ายมาเนี่ยก็น่าจะช่วยทีมได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมกับโอเล่วัตกินนะครับคนที่9นะแล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมคนนี้เลยนะครับเจฟฟี่ชลุปนะครับเจฟฟี่ชลุปนะกองกลางจากคริสตัลพาเลซนะครับไอคนที่แม่งเพิ่งยิงประตูเราในเนี่ยแหละก่อนพักเบรกทีมชาติเนี่ยแหละนะครับเจฟฟี่ชลุปเนี่ยอดีตนักเตะเลสเตอร์ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะ เขาก็เคยออกมาสัมภาษณ์ไว้เช่นกันชัดเจนแบบโคตรชัดเจนแบบตรงไปตรงมาสุดๆใน10คนนี้แล้วนะฮะเขาบอกเอาไว้ว่า สนามเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยนะเป็นสนามที่แม่งโคตรจะยอดเยี่ยมเป็นสนามที่ผมเนี่ยชื่นชอบที่สุดนะผมเนี่ยเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลมาตั้งแต่เกิดเลยคุณพ่อผมด้วยคุณแม่ผมด้วยครอบครัวผมด้วยต่างเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลกันทั้งนั้นดังนั้น บางทีเรียกว่าไงการที่ผมได้ลงเล่นที่เอมิเรตสักครั้งนึงเนี่ยมันคงจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆเลยทุกคนว่าไหม เขาพูดแบบนี้เลยนะมันทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยดูมึงตื่นเต้นดีๆว่ะรักอาร์เซนอลดีว่ะนะกับเจฟฟี่ชลุปนะฮะแต่ก็คงจะดีกว่านี้นะถ้าเกิดมึงไม่มายิงประตูไล่มา 3-1 นะใช่ไหมในเกมกับพาเลซนะไม่งั้นวันนั้นแรมเดลคงเก็บ clean sheet ได้แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> กับเจฟเฟนชลุปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 นักเตะชื่อดังนะฮะที่คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าพวกเขาคือแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะเป็นคอนเทนต์กันแบบสบายๆขำๆในช่วงที่ยังไม่มีบอลกลับมาเตะแบบนี้นะครับผมก็อย่างที่ได้เกริ่นไปเพราะว่าตอนแรกที่ผมเห็นคอนเทนต์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยก็คงจะไม่มีอะไรก็คงจะมีนักเตะเดิมๆใช่ไหมอย่างแบบนักเตะอย่างอาร์แมดเดอเฮอร์ตี้เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วจริงไหมหรืออย่างนักเตะอย่างแทมมี่อับราฮัมเนี่ยผมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็เคยเป็นแฟนอาร์เซนอลเขาก็เคยพูดไว้เหมือนกันอันนี้ก็ทราบข้อมูลอยู่แต่พอได้มาดูจริงเนี่ยเฮ้ยก็มีหลายคนเหมือนกันนะว่าแบบที่เราอาจจะเพิ่งรู้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆไปก็แล้วกันนะครับทุกคนนะนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ สัญญาว่าจะตั้งใจกลับมาทำคลิปมากขึ้นในช่วงนี้นะครับผมโอเคนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะครับโอเควันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ